สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยค่ะ และยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ ดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภค ให้กับพระสงฆ์ที่ขาดแคลนน้ำอุปโภค เนื่องจากวัดตั้งอยู่บริเวณที่ราบสูง ณ วัดโพธรรมวราราม บ้านโนนน้ำคำ ตำบลหนองสูงเหนือ อำเภอหนองสูง จังหวัดมหาสารคามนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วย บัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับผู้นำท้องที่ ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ออกตรวจรณรงค์และเฝ้าระวังการเผาป่า เผาเศษวัสดุทางการเกษตร พร้อมให้ความรู้ เพื่อให้ประชาชนมีความตระหนักถึงอันตรายของมลภาวะและ พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ดำเนินโครงการ หนึ่ง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน โดยร่วมดำเนินกิจกรรมกับกลุ่มเกษตรกร ในการปลูกพืชผักสวนครัว ในแปลงเกษตร พร้อมกับปลูกมะนาวลงในบ่อปูนซีเมนต์ เพื่อง่ายต่อการดูแลรักษา และควบคุมให้มะนาวออกผลผลิตได้นอกฤดูกาล สำหรับเป็นแหล่งอาหารและสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรต่อไป ณ พื้นที่ตำบลบ้านท่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ